ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์ ความมืดมัวกันลูกไกล แต่ ลูกเชื่อพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้ตามปฏิทินก็บอกว่าเป็นวันฉลองธรรมาสน์นักบุญเปโตรอัครสาวก เราก็จะได้ยินถึงเรื่อง การที่ ในสังคมนั้นก็จะมีหัวหน้า แต่หัวหน้าของ พระศาสนาจักรนั้นก็คือพระเยซูเจ้า แล้วก็ พระเยซูเจ้าเอง ก็แต่งตั้งนักบุญเปโตรให้เป็นผู้สืบตำแหน่ง จากนั้นก็มีการส่งอำนาจ ต่อให้ผู้ที่ได้รับเลือกเรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้ ในพระวรสารนั้นบอกว่าคนทั้งหลายกล่าวว่าบุตรแห่งมนุษย์เป็นใคร พระองค์ถามศิษย์ พวกเขาก็บอกว่าบ้างก็เป็นจอห์นผู้ทำพิธีล้าง บ้างก็กล่าวว่าเป็นประกาศกเอลียาบ้างก็กล่าวว่าเป็นประกาศกเยเรมีหรือประกาศกคนใดคนหนึ่ง เมื่อพระองค์ถามจริงๆจังๆกับพวกศิษย์ท่านล่ะคิดว่าเราเป็นใคร ซิมอนเปโตรทูลตอบว่าพระองค์คือพระคริสต์เจ้าพระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงชีวิต และพระองค์ก็ตั้งนบุญเปโตรว่าให้เป็นศิลาคือเป็นก้อนหินที่มั่นคงบนศิลานี้เราจะตั้งพระศาสนาจักรของเราประตูนรกจะไม่มีวันชนะพระศาสนาจักรได้ เราจะมอบกุญแจอาณาจักรสวรรค์ ให้ทุกสิ่งที่ท่านจะผูกบนโลกนี้จะผูกไว้ในสวรรค์ ทุกสิ่งที่ท่านจะแก้ในแผ่นดินนี้ก็จะแก้ในสวรรค์ด้วย พี่น้องที่รัก ใน พระศาสนาจักรของเรา ตำแหน่งที่สูงที่สุดนั่นคือ ตำแหน่งของพระสันตะปาปา ผู้ซึ่งสืบตำแหน่งมาจากองค์พระเยซูเจ้า แล้วก็ มีประเพณีเดิมๆแต่ก่อนก็คือว่า ในสมัยของพระเยซูเจ้า จะเป็นครูที่สอนหรือจะเป็นผู้ที่มา กล่าว เรื่องใดเรื่องหนึ่ง ให้ประชาชนฟังนั้น เป็นต้นที่จะสอนเขาเนี่ย ก็จะต้องนั่งบนเก้าอี้และหันหน้าไปหาประชาชน แล้วเก้าอี้ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นเก้าอี้ที่ เป็นเก้าอี้ของตำแหน่งของคนที่รับผิดชอบ ซึ่ง ในสมัยโบราณ เขาก็ถือว่าเวลาพูดอย่างนี้ก็คือพูดจากอำนาจที่เขามี ในสมัยของเราก็จะมี ประธานโน่นประธานนี่ แล้วเขาก็จะมีตำแหน่งว่าเป็นผู้นำ กลุ่ม แล้วก็เวลาพูดเขาก็พูดด้วยอำนาจของหน้าที่ที่เขามีนะครับ แต่ในพระศาสนาจักรก็มีเก้าอี้อันหนึ่งเขาเรียกว่าเก้าอี้ของนบุญเปโตร ก็คือธรรมาสน์ของนบุญเปโตรเนี่ย ซึ่ง เป็นธรรมาสน์ที่พระศาสนาจักรบอกว่า จากธรรมาสน์อันนี้เองที่พระสันตะปาปาเทศสอนในเรื่องความเชื่อและศีลธรรมอย่างไม่ผิดพลาดได้ เวลาที่ พระสันตะปาปาจะประกาศ ข้อความเชื่อบางอย่างที่เราจะต้องมีขึ้นมาเนี่ยอย่างเช่น หลาย50 กว่าปีมาแล้วก็พูดถึงเรื่องของแม่พระเสด็จขึ้นสวรรค์ถูกยกขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณเนี่ย ก็ พูดจากธรรมาสน์ของนบุญเปโตรในฐานะเป็นผู้ที่มีอำนาจแทนองค์พระเยซูเจ้า ฉะนั้นในพระศาสนาจักรของเรา ก็ เวลาที่บอกว่าเราจะยึดถืออะไรได้บ้างก็บอกว่า 1. พระคัมภีร์ 2. ธรรมประเพณี 3. คำสอนของพระศาสนาจักรเป็นต้นจากพระสันตะปาปา ถือว่าเป็น สิ่งที่มีค่ามากที่สุดในพระศาสนาจักรคาทอลิก และบางคนก็บอกว่าในฐานะเป็นมนุษย์พระองค์พระสันตะปาปาก็น่าจะผิดได้แต่พระองค์ไม่ได้ทำงานคนเดียวนี่ครับพระสันตะปาปาเวลาที่จะทำอะไรจะเรียกให้มีประชุมจะเรียกว่าซีนอด มีการประชุมกับสังฆราช ใน สาขา ข้อความเชื่อใดข้อความเชื่อหนึ่ง หรือสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งก็จะมีการปรึกษากันกับพระสังฆราชทั่วโลก และแม้กระทั่งมีความจำเป็นก็จะมีสังคายนา เพราะฉะนั้นเราจึงมั่นใจได้ว่า องค์พระเยซูเจ้าซึ่ง เป็นผู้ที่ แต่งตั้งให้พระสันตะปาปาทำหน้าที่แทนพระองค์นั้นก็เป็นพระองค์เองที่อยู่ในพระศาสนาจักรและคอยช่วยเหลือ ให้สถานการณ์ต่างๆเป็นไปด้วยดี ฉะนั้นในวันนี้เราจึงฉลอง อำนาจของพระสันตะปาปาฉลองพระสันตะปาปาก็ขอพี่น้องได้สวดภาวนาอุทิศให้พระสันตะปาปาของเราด้วยครับ แม้ปัญหาจะมีมาทุกวัน ไม่ใช่แต่ที่เดียวแต่ทั่วโลกเนี่ย พระองค์ก็ มีความยินดีที่จะรับใช้พระศาสนาจักรสุดความสามารถ ขอพระเป็นเจ้า อวยพระพรแก่องค์สมเด็จพระสันตะปาปาของเรา สวัสดีครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุข